สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวโต๊ะเลื่อยวงเดือนขนาด แปด นิ้วของ iMax Power Tool นะครับผม เรามาดูสเปคของตัวเครื่องกันก่อนนะครับ สเปคตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ไฟบ้านนะครับ สองร้อยสามสิบ โวลต์ถึง ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับผมกินกระแสไฟอยู่ที่ แปดร้อย วัตต์นะครับ ความเร็วรอบ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับ นี่ก็ เป็นขนาดของใบตัดนะครับ ก็ สองร้อย มิลนะครับ หรือว่าขนาด แปด นิ้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูข้างในกันเลยนะครับ ว่าเราจะได้อะไรมาบ้างนะครับผม ก็นี่เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ภายในกล่องนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น รั้วซอยนะครับผมสำหรับ ใส่ตรงจุดนี้นะครับ เขาก็จะมี ตัวล็อกมาให้ทั้งสองฝั่งนะครับ ใส่หัวท้ายเลยครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ไกด์นำนะครับ เป็นหรือรางสไลด์สำหรับตัดไม้ สี่สิบห้า องศานะครับ ก็นำมาใส่ ตรงจุดนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถเลื่อนสไลด์ได้นะครับ นี้เลย ส่วนด้านบนนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีสเกลตัวเลขนะครับ เวลาเราต้องการ ตัดชิ้นงานขนาดไหนนะครับ เราก็ต้อง ดันมาที่ตัวสเกลบอกตรงนี้จะมีทั้งสองฝั่งนะครับ หัวท้ายนะครับ แล้วก็จะ ปรับ รั้วซอยตรงนี้นะครับ ให้สเกลได้เท่ากันทั้งสองฝั่งนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวดันชิ้นงานนะครับสำหรับตัดไม้นะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นชุดสำหรับกาดบังใบนะครับ ใส่เพื่อบังใบตัดของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ผมยังไม่ใส่นะครับ ผมเดี๋ยวผมจะทำการตัดไม้ให้รับชมก่อนว่า ถ้าเราไม่ใส่กาดบังใบนะครับ จะเห็นความนิ่งของใบมากขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นประแจสำหรับถอด เปลี่ยนใบตัดนะครับผม เราสามารถถอดเปลี่ยนใบได้นะครับ ตัวนี้ก็มีน็อตสองตัวนะครับ ล็อกไว้ตรงจุดนี้ นี่เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นประแจสำหรับ เปลี่ยน ถอดใบนะครับ จับตัวนี้นะครับ ล็อกน็อตตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวล็อกแกนนะครับ เราก็หมุนขันเปลี่ยนได้แล้วนะครับ ในส่วนของจุดนี้นะครับ ก็เป็นปุ่มสวิตช์เปิดปิดนะครับ ปุ่ม สวิตช์เปิดนะครับ ก็จะอยู่สีเขียวนะครับ ปุ่มสวิตช์ปิดนะครับ ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ปุ่มสวิตช์สีแดงนะครับ ก็จะ นูนขึ้นมามากกว่าปุ่มสีเขียวนะครับ ผมก็เป็นปุ่มสวิตช์ปิดนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าฉุกเฉินนะครับ เราจะได้กดปิดตัวนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวปรับองศาของใบตัดนะครับ ผมเราสามารถเอียงมุมทำองศาได้ถึง สี่สิบห้า องศานะครับ ผมในการตัดนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็แค่หมุนนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีจุดหมุนอยู่หัวท้ายนะครับ นี่นะครับ ด้านท้ายก็จะมีจุดหมุนอยู่ตรงนี้ ตัวนี้เราก็คลายล็อกนะครับ แล้วก็จับ เอียงให้ได้องศาตามที่เราต้องการนะครับผม เห็นไหมครับ ถ้าเราเอียงมาปุ๊บนะครับ ใบก็จะเอียงตามองศาที่เราจับทำมุมเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เอียงแบบใช้งานง่ายนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นไว้สำหรับใส่เครื่องดูดฝุ่นนะครับ ฝุ่นที่เราตัดนะครับ ก็จะออกตรงจุดนี้นะครับ ก็ใส่เครื่องดูดฝุ่นดูดตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนของจุดนี้นะครับ ก็เป็น จุดที่ไว้สำหรับเก็บที่ดันชิ้นงานนะครับ นี่นะครับก็สามารถเก็บไว้ตรงนี้นะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดเครื่องฟังเสียงกันก่อนนะครับ นี่นะครับ จากที่การตัดนะครับ เมื่อกี้ก็ถือว่าตัดได้นิ่งนะครับ แล้วก็ ตัวขอบไม้ที่ตัดออกมานะครับ เรียบเนียนเลยนะครับผม จับฉากนะครับ นี่นะครับ ก็ ตัดได้ เก้าสิบ องศาเป๊ะเลยนะครับ เป็นเส้นตรงเลยนะครับผม ก็ถือว่านิ่งใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่กาดบังใบกันเลยนะครับ วิธีใส่กาดบังใบนะครับ ก็ง่ายๆครับ แค่ถอดน็อตเพียงสองตัวเท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวล็อกการ์ดบังใบนะครับ ก็จะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับ ให้เราคลายน็อตตรงนี้ออกมาครับ ก็นี่นะครับเป็นชิ้นงานที่ตัดออกมานะครับผมก็เดี๋ยวเรามาวัด จับฉากดูนะครับผม นี่นะครับตัวนี้นะครับก็ได้ฉากเลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นไม้หน้าสามนะครับผมก็ตัดได้แบบสบายๆเลยนะครับผมก็ทดลองตัดมาหลายรูปแบบนะครับตัวนี้เป็น ตัดสี่สิบห้าองศานะครับ นี่ครับตัวนี้ก็ได้ฉากสี่สิบห้าองศานะครับพอดีเป๊ะเลยนะครับ ก็ถือว่าตัดได้นิ่งนะครับแล้วก็ ชิ้นงานออกมาสวยงามนะครับผม นะครับก็ตัดลองตัดในรูปแบบต่างๆนะครับผมในรูปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ ตัด สี่สิบห้าองศานะครับแบบสวยงามเลยนะครับผม ก็จากที่ผมได้ทดลองตัดนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับผมเหมาะสำหรับพวกงาน ดี ไอ วาย ตัดซอยไม้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับก็สามารถตัดได้แบบสบายๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับสำหรับโต๊ะเลื่อยวงเดือนขนาดแปดนิ้วตัวนี้นะครับก็ราคาไม่แพงนะครับราคาแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดสนใจที่จะไปสั่งซื้อนะครับผมก็มีลิงก์การสั่งซื้ออยู่ที่คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะครับหรือว่าคำบรรยายใต้คลิปวิดีโอนะครับสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ง่ายๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับใช้ดีจริงๆนะครับตัวนี้ครับ